สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้ม สูตรเจ้าคุณพ่อกันนะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมตั้งแต่ยุคยังไม่มีแบบเทคโนโลยีอะไรเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็น พริกนะคะ <coughs> ที่เราต้องใช้แน่นอนก็คือมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียม บ้านเราจะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ แต่ที่นี่จะใช้เป็นน้ำลักเกียวนะคะลักเกียวก็จะคล้ายน้ำกระเทียมดองค่ะ เราก็มาชมกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ พริกลงไปเลยค่ะ เครื่องของเราก็จะเล็ก เล็กนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะคะ แล้วอันนี้เป็นลักเกียวที่เป็นน้ำที่ยายดาวใช้ไปแล้ว แต่ว่า ยังเหลือนะคะ เราก็จะใส่เป็นลูกๆ อันนี้ไปได้เลยค่ะ ใส่เป็นลูกไปเลยนะคะ อันนี้สูตรนี้เจ้าคุณพ่อพาทำมาตั้งแต่ ยังไม่มีเทคโนโลยีเข้ามานะคะ เราก็จะใส่น้ำไปเยอะหน่อยนะคะ ใส่อร่อยค่ะ อร่อย เราก็ใส่ไปก่อนค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ น้ำปลาก็ใส่ไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเราเพิ่มรสชาติกันได้ค่ะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ต้องมีความหวานตัดนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราทำเยอะค่ะ เราไม่มีผักชีใส่ใช่ไหมคะ เราก็เอารากผักชีมาใส่เลยค่ะ ผักชีที่เราแช่แข็งเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เอามาใส่เลยเนาะ ใส่ลงไปเลย ทำการบีบมะนาวค่ะ มะนาวนี้เราก็จะใส่2ลูกนะคะ2ลูกก่อน ถ้าไม่พอเราผ่าเพิ่มเติมอีกก็ได้ค่ะ หรือเราจะเอาเป็นแบบขวดมาใส่เพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะว่าเราได้รับความหอมจากมะนาวสดของเราลูกโตๆไปแล้วนะคะ2ลูกค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงชูรสนะคะ เราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปั่นกันเลยนะคะ ปั่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตปั่นนะคะ มันเสียงดังค่ะ ตอนนี้พริกของเรามันก็เริ่มละเอียดแล้วค่ะ ปั่นก็ไม่ค่อยเสียงดังแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะเอาสักขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ ฝาท็อปค่อนข้างปิดสนิทค่ะ มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ถ้าเราจะเอาละเอียดกว่านี้เราก็ปั่นลงไปเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ จัดจ้าน ถ้าจะให้จัดจ้านเพิ่มอีกต้องเอามะนาวเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะคะ ขออนุญาตผ่ามะนาวนะคะ เลิศแน่นอนค่ะ สูตรนี้เราไม่มีตายตัวนะคะ เราเพิ่มเอาได้ค่ะ แซ่บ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  มะนาวลูกละ139เยนค่ะ ราคาค่อนข้างแพงค่ะ นี่ค่ะ จากที่ทำน้ำจิ้มมา 20 กว่าปีนี่คือแค่บีบมะนาวใส่เพิ่มอีกลูกหนึ่งเป๊ะแล้วค่ะ เราก็จะปั่นให้มันเข้ากันหน่อยนะคะ มันจะเข้ากันดีกว่าเรามาคนค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรใหญ่ๆมาใส่กันค่ะ เราก็ไปหาที่ใส่มาได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่อันนี้เอาไว้ค่ะ ทำครั้งหนึ่งเราสามารถใส่ตู้เย็นเอาไว้ เห็นไหมเนาะจ้ะ เราสามารถใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้เป็นอาทิตย์ค่ะ กระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่ เดี๋ยววันหลังจะมาทำชนิดที่กินกับลูกชิ้นให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเรามีต้นผักชีเราก็ต้องใส่ต้นผักชีลงไปได้นะคะ แต่เราไม่มีต้นผักชีเราก็เลยใส่รากผักชีลงไปค่ะ ก็อร่อยค่ะ รับรองสูตรนี้สูตรดั้งเดิมสูตรเจ้าคุณพ่ออร่อยแน่นอนค่ะ ไม่แพ้สูตรสมัยใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ